ข่าว กลุ่มสัมมาบัณฑิตปัญญาสมุนไพร อีกหนึ่งพลังเล็กๆแบ่งปันด้วยใจส่งตรงถึงผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ญาติธรรมชาวอโศกกลุ่มสัมมาบัณฑิตได้ทราบข่าวความเดือดร้อนที่เกิดจากการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงได้เกิดโครงการแบ่งปันสมุนไพรสู้ภัยโควิด สิบเก้า ขึ้น โดยกลุ่มสัมมาบัณฑิตได้ร่วมมือกับเครือข่ายแพทย์แผนไทย ร่วมกันแบ่งปันสมุนไพรให้ฟรี เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ซึ่งก่อนหน้านี้กลุ่มสัมมาบัณฑิตก็มีกิจกรรมหลากหลายช่วยเหลือพี่น้อง หรือผู้สูงวัยที่ขาดแคลนบางสิ่งบางอย่างที่จำเป็นในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ถ้าหากต้องการความช่วยเหลือก็สามารถติดต่อได้ที่คุณตะกายธรรม พรหมโสภา คุณแรงพุทธสิ้นปาโรกีได้ ทางกลุ่มสัมมาบัณฑิตพร้อมใจที่จะช่วยเหลือค่ะ
ตอนนี้นี่พี่น้องคนไทยนี่มันเดือดร้อนกันมาก เราจะมีส่วนที่จะให้ความช่วยเหลืออะไรได้บ้าง เราก็เลยในกลุ่มเราเราก็มีทีมที่เป็นแพทย์แผนไทยอยู่แล้วด้วยนะเราก็เลยมาคิดกันว่าสมุนไพรตัวไหนบ้างที่เราพอแจกได้ เป็นที่รับรองผลมาแล้วนะครับ ก็จะมีพวกยาห้ารากนะครับ แล้วก็ตัวที่เราเอามาเสริมก็คือทำเป็นที่เรียกว่าเป็นตัวเสริมให้ยาห้ารากนี่ทำงานดีขึ้น ก็คือกลุ่มสมุนไพรโคคานของบ้านลาดนะครับ ยาซุมใหญ่ แล้วก็เราอีกตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าคนป่วยนี่ส่วนใหญ่จะเครียด เครียดแล้วนอนไม่หลับนะครับ นั้นในส่วนนี้นี่ตัวผมเองนี่ก็ทำเรียกว่าเครื่องชงสมุนไพรโกโก้ คือในกลุ่มสัมมาบัณฑิตเรานี่จะมีกองทุนหนึ่งซึ่งเป็นกองทุนของกองกลางกลุ่มนะครับ เอาไว้ใช้ในการดำเนินงานกิจการหรือในการช่วยเหลือพี่น้องกลุ่มอยู่แล้ว เราใช้กระบวนการทำงานนี่เป็นตัวสร้างความสัมพันธ์ สร้างความเป็นพี่เป็นน้องอขอเป็นแค่แบบจุดเล็กๆนะครับ จุดเล็กๆ จุดประกายแห่งความดีงามที่มันเกิดขึ้นในสังคม เหมือนจุดแสงสว่างแห่งเทียนเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้มันเกิดขึ้นในสังคมในยามที่สังคมมันทุกข์ร้อนกันอย่างนี้นะครับ